เอาที่ลูกค้าสะดวกเลย
ปิดแล้วก็เอามาไว้ได้ใช่ปะ
สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ
เอ่อถ้ามาหลังหกโมงค่ะ จะไม่มีพนักงานอยู่
Redmi นะคะ เครื่องนี้เป็น redmi note สิบสอง
ขี่จบไป
ห้าจี นะคะ
บางกระจับ
ของลูกค้าเนี่ยจอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ
เมื่อวานก็ขี่ไปมาแล้วก็เรือมานี่ ขี่รถเมื่อคืนขี่รถ ขึ้นไหมขึ้นข้อความไหม
เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ได้ขึ้นโฆษณาไหม ยัง
จอในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นจอเทียม แอล อี ดี นะคะ อันนี้จอด้านล่างนะคะ
ทำอะไรก็ขึ้นหมดเลย พี่เราเข้า TikTok ดิ
จอด้านข้างนะคะ
ขึ้นแล้วใช่ไหม
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวหนูเข้าเว็บไซต์ให้
แล้วก็ด้านบนนะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ อันนี้เช็คทัชสกรีนนะคะ นี่นะคะทัชสกรีน วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้จะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ
ตัวเล็กดีเนาะอายุเยอะแล้วใช่ไหม
ก็ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เอาหัวเอง
นี่นะคะ
แต่ดูกัน
แล้วก็สีจอนะคะ อันนี้จะเห็นเป็นเส้นๆ อันนี้มันเป็นคลื่นความถี่ของหน้าจอนะคะ แต่ถ้าเรามองได้ตาเปล่าจะมองไม่เห็นนะคะ
ขึ้นใช่ไหม
นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ
ขึ้น
ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไประบบสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
อันนี้คือของ iPhone ใช่ไหมอ่ะ
นี่นะคะ
มันเลยแบบคนข้างๆมองไม่เห็นนะ อันนี้ใช่ไหม
ที่จะติดกับเครื่องนี้ใช่ไหม
นี่นะคะ
ใช่มีปะ
อ่าถ้าเป็นกระจกไม่มีค่ะมีเป็น
สัมผัสได้นะคะ
hydrogel
hydrogel คือ
hydrogel มันจะบางกว่าเป็นกระจก
นี่นะคะ
ก็ที่พี่รูป
กระจก ไอ้นกกระจกมันยังแตกเลย
นี่นะคะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะคะเปลี่ยนหน้าจอของ
อันนั้นกันขนาด
Redmi Note สิบสอง ห้าจี
ราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดีกว่ากันปะหรือยังไง
มัน